น้องวัดแล้วเหตุการณ์ก่อนหน้านี้น้องหลงได้พูดอะไรหรือเปล่า
ผมไม่ได้พูดเลยนะพี่
ไม่ได้พูดอะไรเลย
อืม
ทุกคนตอนนี้ก็ง่วงนอนกันจัดๆนะไม่รู้ว่าน้องเนี่ยเป็นอาการอะไรของน้องก็ไม่รู้นะทุกคน
เริ่มง่วงแล้วพี่
ดูที่น้องพูดคนเดียวนะ ฮะ นะบ้ามาแล้ว นะบ้ามาแล้วหลง เฮ้ย ประตูปิดเอง
ไอ้น้องคุยใคร
มันคุยกับใครวะ
เฮ้ย
หลงนึกว่าตัวลงมันตายแล้ว ไม่อยู่ๆประตูก็ปิดใส่ เดี๋ยวนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเจน
น้องหลงถือขวดทำไม น้องหลง น้อง ขวดแตกเลยหลงเฮ้ยหลงหลงหยุดนะ
พี่แฟงพี่แฟง พี่แฟง
เออ
น้องหลงวิ่งออกจากบ้านแล้วพี่
ฮะ
น้องหลงวิ่งออกจากบ้านแล้วพี่
อะไรวะ มีอะไรวัด
น้องหลงวิ่งออกจากบ้านพี่
น้องหลงเหรอ น้องหลงไปไหน
วิ่งออกจากบ้านพี่
หมาก็หอนด้วยวะ ทุกคนครับ อุ้ย ทุกคนครับตอนนี้ ตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่ ดีอะไรแล้วนะ
ตีหนึ่ง
กี่โมง เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวผม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขออนุญาตตั้งสติแป๊บนึงนะ เกิดอะไรขึ้นวะ มีอะไรวัด
จะดึกแล้ว
เดี๋ยวมาเล่ามาเล่าดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนครับตอนนี้ผมกำลังจะตั้งสติอยู่นะผมไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะทุกคน น้องวัดอยู่ๆก็เรียกผมนะ ตอนนี้น้องวัดก็มีอะไรวัด
เขาแบบน้องหลงอะอยู่ดีอาละวาดแบบแล้วเขาวิ่งออกจากบ้านพี่
เพิ่งออกจากบ้านเหรอ
ใช่
จุดตอนนี้กี่โมงอะ
ไปดูพี่ ความ
เดี๋ยวดูในโทรศัพท์ดิ ดู เฮ้ยทุกคนจะตีสามแล้วนี่วะ ทำไมเดี๋ยวตาใครเนี่ยตาใคร ทุกคนครับตอนนี้เนี่ยเกิดเกิดเหตุการณ์ ไม่ปกติแล้วน้องหลงเหมือนจะอาละวาดนะ ตอนนี้ก็ตีสามแล้ว <coughs> น้องหลงไปแล้ว อยู่ๆวิ่งออกจากบ้านเหรอ
ใช่พี่
ทุกคนครับตอนนี้น้องหลงเหมือนจะวิ่งออกจากบ้านนะผมหลับอยู่ๆน้องวัดคอเรียกผมหลายรอบแล้ว ผมเพิ่งรู้สึกตัวนะแล้วก็ผมก็เลย จับกล้องออกมาเลย เหมือนน้องหลงจะมาอยู่ในบ้านนี่เลยวะ เป็นไงวัด ทุกคนครับตอนนี้มีน้องน้องนันทุกคนเนี่ยหลับกันหมดแล้วเหลือแต่เว้นน้องวัดนะช่วงประมาณ ตีสองถึงตีสามนะ
ใช่พี่
เดี๋ยวก็ตาน้องวัดนอนแล้วแล้วก็น้องตาผมเนี่ยนั่งเฝ้าแล้ว หูแดงหมดเลยทุกคนเดี๋ยวผมจะพาไปดูอาการน้องหลงดิน้องหลงเป็นอะไร ขนาดไหนนะไม่ยอมนอนเลยเดี๋ยวก็ใกล้เช้าแล้วอีกไม่กี่ชั่วโมงเดี๋ยวไปดูน้องหลงกันดีกว่า ก็ทุกคนครับ ตอนนี้เนี่ยเป็นเวลา น่าจะตีสามนะทุกคน น่าน่าจะตีสามนะครับน้องหลงเนี่ยเหมือนมีอาการ อะไรสักอย่างนะไม่รู้ น้องหลงตะโกนดังลั่นเลย ตะโกนดังลั่นเลยวะ หลง น้องหลงอยู่ไหนวะ
ลง
หลง
เฮ้ย
เฮ้ย หลง โหน้องล็อกประตูอีกแล้วทุกคน ผมเพลียมากเลยวันนี้ หลง หลง เฮ้ยหลงตีสามแล้วนะเว้ย
ลงเปิดหน่อย
หลงเปิดปะ ให้เปิดปะ ทุกคนน้องล็อกประตูอยู่ข้างในห้องน้ำ ดูฟังจากเสียงน้องหัวเราะดิ
ผิดปกติ
อาการผิดปกติมากเลยนะวะ
ใช่พี่
ผิดปกติมากเลยทุกคน
ลงเปิดหน่อยเปิดวะ
ให้เปิดให้เปิด หลงเปิดเร็ว หลง หลง เหมือนน้องจะล็อกไว้
ที่เปิดไปพี่
พี่ว่าถ้าไม่เปิดก็คงจะต้องถีบอะ หลง หลง เฮ้ย
เฮ้ย
หลง น้ำบ้ามือแล่ ฮะ น้ำบ้ามือแล่ ทุกคนครับน้องเนี่ย ไม่หลับไม่นอนเลยนะ คือน้องวัดเนี่ยอยู่ๆตกใจมากผมเนี่ยอยู่ๆเนี่ยน้องวัดก็ตะโกนเรียกผมเลยนะตะโกนดังมากพี่แฟรงค์พี่แฟรงค์ น้องหลงวิ่งออกจากบ้านอยู่ๆก็หัวเราะร้องไห้ ก่อนหน้าเนี่ย เองได้ยินอะไรหรือเปล่าจะกดตัวดูแล้ว ก่อนหน้านี้เองได้ยินอะไรหรือเปล่า
ไม่ได้ยินครับมันแบบน้องลงแบบคุยคนเดียว
คุยคนเดียว
ใช่พี่
ว้าว โอ้ยทุกคนผมก็ง่วงนอนมากอะ หลง ต้องมีนะสาวะ
ไม่ส่งเลย
ไม่ได้ยุ่งพี่ก็ถามว่าไม่ง่วงนอนเหรอน้องหลงบอกผมว่า อย่ามายุ่ง นัตตามุมีบะ ฮะ นัตตามีนะสาวะ น้องวัดแล้วเหตุการณ์ก่อนหน้านี้น้องหลงได้พูดอะไรหรือเปล่า
ผมไม่ได้พูดเลยนะพี่
ไม่ได้พูดอะไรเลย
อืม
ไม่ไม่เชื่อ
ทุกคนตอนนี้ก็ง่วงนอนกันจัดๆนะไม่รู้ว่าน้องเนี่ยเป็นอาการอะไรของน้องก็ไม่รู้นะทุกคน
เริ่มง่วงแล้วพี่
ดูที่น้องพูดคนเดียวนะ ฮะ น้าบ้ามาแล้ว น้าบ้ามาแล้วหลง เฮ้ย ประตูปิดเอง มันคุยกับใครวะ
เฮ้ย
หลงนึกว่าตัวลงมันตายแล้ว ไม่อยู่ๆประตูก็ปิดใส่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองเปิดอีกทีดิ นี่นี่ อ่ะ ผมจะดูดิประตูมันจะปิดเองได้ป่ะอ่ะ อ่ะมึงแน่จริงมึงเอาดิอ่ะปิดดิกูอยากจะรู้เหมือนกัน ว่ามึงจะมาแบบไหนของมึง กูอยากจะรู้ว่ามึงคนจริงหรือเปล่า หรือมึงเป็นอะไรเนี่ย มายุ่งกับน้องหลงเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวมึงเจอกูแน่นอนกูบอกให้ กูเอาอาจารย์มาปราบมึงแน่เฮ้ย ทุกคนประตูปิดเอง นี่นะมือผมถือไฟฉายนะ ฝั่งนี้ เห็นปะแขนผมอีกข้างหนึ่งถือกล้องอยู่นี่ เดี๋ยวตั้งกล้องดีกว่า ไม่ไหวละ ถ้าอย่างนี้น้องคงไม่ดีแน่ ผมก็ง่วงเต็มที่อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองเข้าไป คุยกับน้องนะ ลองไม่บ้าเลย ฮะ ที่อยู่ป่ะ ที่อยู่ป่ะจ๊ะ ที่ ไม่บ้าเลย ฮะ นอกมีเหรอ คุยกับใครน้องหลง ฮะ ตั้งสติดิตั้งสติก่อน ตั้งสติดิ โอ้ง่วงนอนมาก เนมี่เหรอ ฮะ มีกุ้ย มี
อืมซึ่งอยู่ไหม
เดี๋ยวนี้กว่านั้นแหละน้องผมถามว่าผมมาทำอะไร ผมก็มาดูน้องเนี่ย น้องเหมือนแบบรู้ตัวบ้างไม่รู้ตัวบ้างอะแปลกๆดูน้องนี่แปลก
อืม อืม อืม
ดูทุกคนที่อยู่หัวเราะกับผมทำไมทำมาก็ร้องไห้นะ ผมก็งงมากเลยตอนเนี้ย จะได้ทำยังไงชอบชอบ ง่วงมากเลย ผมก็ไปคุยกับน้องแล้ว เดี๋ยวนะขอ ทุกคนผมเข้าไปคุยกับน้องน้องก็หัวเราะแล้วก็ร้องไห้นะ เดี๋ยวตอนนี้ให้น้องวัดไปคุยบ้างอะเหมือนน้องไม่อยากคุยไม่อยากจะอะไรกับพวกเราเลยวะ
เออ
ง่วงชิบหายวะ
หลง หลง อ่าอุ้ย ใจเย็นลงพี่เองใจเย็นนะ
那个什么？
มันแบบน้องลงแบบไม่ให้ยุ่งนะพี่
เหมือนน้องหลงจะไม่ชอบเองยังไงวะวัด
ไม่รู้เหมือนกันพี่
แต่ทำไมพี่เข้าไปแล้วทำไมน้องหลงยิ้มแล้วก็ไม่ไม่มีอาการก้าวร้าวอะ แต่ก็ดีขึ้นนะดีกว่าเมื่อกลางวันอีก เดี๋ยวนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยใจเย็น
น้องหลงถือขวดทำไม น้องหลง น้องหลง ขวดแตกเลยหลงเฮ้ยหลงหลงหยุดนะ ไป หลง หลง อืมขวดแตกเลย หลง เฮ้ย หลง อย่านะอย่าเป็นเด็กแบบนี้นะหลงคนดูขวดแตกกระเด็นเลยอ่ะ ดูดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บขวดก่อน น้องวัดเก็บขวดเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่ดูเองทางเนี้ยจิ้นเอาลงไปวะนั่งลง นั่งลงอย่าให้พี่ต้องไอ้นี้นะ นี่พี่พี่เองพี่เอง ดูนี่จำพี่ได้ไหม ดูดูพี่เองนี่พี่ ตั้งสติดิหลง บ้าสากุกุบอ นะบ้าหมดแล้วฮะ น้องหลงนี่ผมต้องขึ้นเสียงนะ ถึงน้องจะรู้ตัว ถ้าไม่ขึ้นเสียงน้องไม่รู้เลยนะ นวัด หมดยัง เอาไปทิ้งเลย ดีนะน้องหลงไม่เอาขวดตีใส่อ่ะ
อืม บ้าง ดิไปไหนบ้างนะ นี่มาดิ ซื้อเดินหน้าได้ ที่
ฮะนะบ้าเลย ผมก็มาปวดท้องตอน ตีสามนะทุกคน จุกเสียดมากตอนนี้ น้องหลง เมื่อใช่ดีวะนิสัยแบบเนี้ย พี่รู้ว่าตอนเนี้ยยังไม่ใช่เองแต่เองตั้งสติก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อน พี่จะรักษาเองให้หาย พี่สัญญา เฮ้ย ทุกคนอาการแบบนี้ผมก็นอนไม่หลับแล้วล่ะ
โดยบ้าง
ผมก็นึกว่าจะแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เช้าแล้ว ตีสามแล้วอีกไม่กี่ชั่วโมงเนี่ย
หนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่ง หนึ่งเชีย
อะไรนะเน็ตเด้มาแล้ว
อืม อืม จ้า อืมเชีย อืม
น้องหลงพูดกำกำกึ่งกึ่งว่าน้องหลงพูดว่าอะไรวะพี่ดูไปสักอะไร
อืม เชีย
พี่ดูไปสักอะไรเขาไม่ชอบอะไร เกี่ยวอะไรกัน น้องหลงบอกว่าพี่ดูสักอะไรเขาไม่ชอบ ใครไม่ชอบ
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเอาหัวเคาะหลง หลงมาเจนดึกชา เอ๊ะ หลง มาเจนดึก เหมือนน้องอยู่เจอ หลง หลง ผมต้องขึ้นเสียงตลอดเลยว่าน้องถึงจะเฮ้ย หลงจอเหรอวินี่ พี่เองหลง
ซึ่ง
ไม่รู้ว่าตอนนี้น้องคุยกับใครนะ ผมก็ไม่เห็นด้วย ว่าน้องนี่คุยกับใคร โอ้ ง่วงนอนมาก เออ กิมี่อ่ะ กลับไปนอนไหม กิมี่ก่อน กิมี่ก็คือคุยเช่นนี้ ไปไหน กันเลยไปล่ะ ดูแววตาน้องดิเหมือนไม่ใช่ตาน้องเลย
จบเองนะ
ฮะ เดี๋ยวผมจะลองเป่าหัวน้องดูนะ ให้เลยอย่าก็อุ้งนี่นะครูปะ ช่วย ช่วยจบดีวะ อุ๊ย
นี่ส่งนะ
ทุกคนผมจะเป่าหัวให้น้องน้องผลักผมกระเด็นเลย ฮะ หลง หลง เดี๋ยวน้องน้องจะร้องไห้นะทุกคน เพราะว่าน้องน่าจะเป็น อาการนี้ทั้งคืนแหละ ดูหัวร้อนแล้วน้องวัดเอาไงเนี่ย
ต้องรอฟังน้องดูกันพี่
อืมเราก็ต้องเฝ้าน้องอ่ะ คือมาถ้าได้ก็เดี๋ยวแต่บ้านเราจะถอดไปวะ เดี๋ยวให้น้องนั่งร้องไห้ก่อนทุกคน เดี๋ยวผมจะอยู่ข้างนอกนะ อยู่ข้างนอกกับน้องวัดก่อน ทุกคนตอนนี้แบบว่า ดูดิ บ้านช่องเขาปิดกันหมดละมืดตืดๆไปหมดละ น้องหลงก็ยังอาการเหมือนเดิมเลยเว้ยวัด ดูน้องทุกคนเสียงโคตรดัง หมาก็หอนเห่าทั้งคืนเลยวะ เฮ้ยหลง หลง ไหนเลยชอบมาเมื่อไร ฮะ เรียนชอบมาเมื่อไร อากิโล เรียนชอบมาเมื่อไร โอ้ทุกคนผมไม่รู้จะทำไงกับน้องเดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อนแล้วกัน อาการเนี่ย มึงไม่ใช่น้องหลงแน่นอน น้องหลงไม่ใช่เด็กแบบนี้ไม่ก้าวร้าวแบบนี้ จำที่พี่สอนได้ไหม สวัสดีครับเป็นไหมอะไรเป็นไหม ดูนอปะกะ ไม่ใช่แล้ว ตรงเนี้ย ผมต้องให้น้องวัดเนี่ยอยู่ห่างๆกับน้องหลงก่อนนะ เหมือนน้องเนี่ยจะไม่ชอบเลย ดูจะบินไต่แล้วก็ไม่รู้ เนกเลยทอบให้แล้วจะบินทำไมเดี๋ยวโลน
ส่งเย่
อย่ามามองค้อนพี่นะ อย่าคิดว่ากูกลัวมึงนะในร่างมึงมึงคืออะไรกูไม่รู้นะ แต่กูไม่ได้กลัวมึงนะกูบอกไว้ก่อน ผมก็ง่วงนอนเหลือเกิน เดี๋ยว ผมจะรอดูเนี่ยผมจะตั้งกล้องเนี่ยว่าจะมีอาการอะไรวัด เรานั่งกันก่อนนี่แหละหรือว่าจะไปนอนก่อนก็ได้
โอเค เดี๋ยวฟังเพื่อนพี่นะพี่
น้องวัดจะไปนอนก่อนก็ได้เพราะน้องวัดไม่ได้นอนเลย พี่นอนมาแล้วพี่จะเฝ้านี่แหละ
ได้พี่
น้องวัดจะไปนอนไหม
ไปนอนเริ่มปวดหัวพี่
โอเคเดี๋ยวน้องทุกคนเดี๋ยวน้องวัดเนี่ยจะไปนอนก่อนนะ น้องวัดหน้าแดงแป๊ดเลยไม่ได้นอนเลยเดี๋ยวผมจะนั่งเฝ้านี่แหละ
โอเคพี่
ไปไปนอนเลยน้อง
โอเคพี่
โอเค หลง แต่บ้ามือแล หา หลง กระตูนละจ้อหมอกระตูนละจ้อ บวชดี เฮ้ยเหมือนมีแสงอะไรขาวๆวิ่งผ่านวะ เฮ้ย เฮ้ย ทุกคนเห็นว่าเหมือนมีแสงอะไรขาวๆวิ่งผ่านนะเมื่อกี้ เหมือนน้องนั่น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  เหมือนน้องน้องกลับมาปกตินะ
จ้
เออ
ยังให้มันเหมือนเพลนะ
นึกก็นอกคิดชอบป่ะหลี
จอจะได้
เออจ้อเหรอทุกคนน้องหลงจำผมได้ละ
ยังให้มันเหมือนเลยนะ
เดี๋ยวนี้ขี่เลย
เนาะ
นี่ขี่เลย
ยังให้คือเลย
เออทุกคนตอนนี้น้องหลงเริ่มจำอะไรขึ้นได้แล้วเหมือนมีแสงขาวๆเลยไม่รู้ วิ่งออกผ่าน ประตูผมไปเนี่ย เหมือนน้องหลงจำคืนความอะไรได้ละ
มาเคยยังไม่ได้ยิน
เออ
ได้ให้อุเลยสิ
ตอนนี้ขี่เลยดอกน้องถามว่าเมื่อกี้ตอนเมื่อช่วงกลางคืนเนี่ยน้องนอนอยู่นู้นไม่ใช่เหรออยู่ๆน้องมาอยู่นี่ได้ไง น้องต้นนอนสาบานน้องเจ็บอ่ะ
บ้าบ้า
ถามว่าน้องจำตัวเองไม่ได้เหรอน้องบอกจำไม่ได้
กี่กี่วะ
ฮะ
กี่วะ
ตั้งมีในสาเลีย นึกกินบ้าเดนสักเวมีก็
อืม
สักเวมีบ้า
อืม
ทุกคนผมถามน้องว่าเป็นไงบ้างอาการหิวข้าวหรือเปล่าเดี๋ยวพี่ทำให้กิน น้องบอกว่าไม่หิวไม่อยากกินอะไรเลย
อืม มันคือยังไม่เลย เดี๋ยวโอเคเลยที
น้องบอกว่าเมื่อกี้น้องนอนอยู่ที่บ้านอยู่ๆมาโผล่ที่นี่ได้ไงหนูต้องนอนซาบ้าบา
อืมเปล่า
หนูต้องนอนบ้านน้องเจ็บอ่ะ
อืม
น้องบอกว่าน้องนอนใส่เสื้อนะอยู่ๆเนี่ย เสื้อน้องถอดได้ไง
เดี๋ยวให้อุ่นเลยสิค่ะ
อืมน้องก็ยังถามคำถามเดิมผมนะ ว่าน้องมาอยู่ที่นี่ได้ไง ผมก็บอกกัน
มันคือนี่ยังมีเหลือจอนี่
ยังมีเหลือจอกันนี้
เออ อืมเหลือนั่นน่ะ
เมื่อกี้ น้องหลงบอกว่าน้องหลงอ่ะ นอนใกล้ๆกับน้องนันนะแล้วก็น้องใหม่นะ ทุกคน เพราะว่าต้องให้น้องใหม่กับน้องนันเนี่ย ดูนะ ให้น้องหลงเนี่ยนอนตรงกลางนะ ไม่งั้นนะวุ่นแต่ตอนเนี้ยสองคนนั้นนะหลับปุ๋ยเลยน้องวัดก็ไปนอนละ ตาผมละ อืมตอนนี้ก็น่าจะตีสามกว่าแล้วล่ะ นึกขึ้นในบ้าก่อนมีมีเรื่องมีแรงไหม
อืม
มีป่ะ
อุ้ย
โอ้ยเจ้าหมอ
อืม
ทุกคนเหมือนน้องจะดีขึ้นว่ะ เอ้ยน้องอ้วก น้องอ้วกว่ะ เหมือนน้องจะอ้วกนะทุกคน นึกขึ้นในบ้าเลยอ่ะ พูดเลยหมอ
อืม
จำอะไรได้อย่างเดียว เดี๋ยวให้น้องมีสติมากกว่านี้ก่อน ดูนอดบ้าวิเลยเลยหมอ
แต่พอนี่ เลยตัวน้องเลยป่วยเลยทอเลยแต่พอ เลยทอ เลยสี่พันดุน
อืมทุกคนน้องน้องบอกว่า
ใช่ไหม
น้องอ่ะจำได้ว่าคืนนั้นอ่ะน้องไปที่ต้นไม้ต้นใหญ่อยู่ๆเนี่ยเหมือนมีลมอ่ะ
เดี๋ยวที่เดี๋ยว
พัดมาหาน้อง
เดี๋ยว
แล้วก็น้องก็จำอะไรไม่ได้เลย
ที่ได้เลิกเลย เลย ที่อยู่ปุ่ม
น้องบอกว่าน้องเห็นผู้หญิง
ตัวอากีว่า
น้องบอกเห็นผู้หญิงใส่เสื้อสีเขียว
ได้อุเพสี่พันลูกคุณ
อยู่ตรงต้นไม้ต้นใหญ่
เดี๋ยวตัวเรากิตาบ้านน้อง
แล้วก็น้องก็จำอะไรไม่ได้ละ จำได้บ้างไม่ได้บ้าง วินตามุมินสาลี ตั้งมีเนี่ยสายหมอทุกคนครับตอนนี้น้องหลงเนี่ยง่วงนอนแล้วนะ คือเราดีว่าไม่วิ่งออกมาแล้วนะ ตอนนี้น้องหลงเริ่มมีสติขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะ น่าจะเป็น บุญบารมีหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองน้องด้วยแหละเหมือนที่ท่านฤาษีพูดเลยทุกคนน่าจะเป็นเรื่องจริงแบบนั้นทุกคนเอางี้คลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ทุกคน น้องหลงน่าจะง่วงนอนแล้วแหละเดี๋ยวพาน้องขึ้นบ้านนอนก่อน
นี่จ้ะ
เนี่ยเห็นไหมน้องหลงไม่ใช่เด็กก้าวร้าวอะไรเลยนะทุกคน
นี่กินนี่จ้ะ
เห็นปะน้องหลงไม่ใช่เด็กก้าวร้าวเลยนะเดี๋ยวพาน้องไปไปนอนก่อนทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ